นิสัยของคนฉลาด ถ้าคุณคิดได้แบบนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่ลำบากแน่นอน ข้อแรก คิดว่าตัวเองไม่ได้รู้ทุกอย่าง เพราะมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหม ที่เราจะรู้ทุกอย่างทั้งหมดบนโลกใบนี้ อ่านแล้วเราจะไปรู้ทุกอย่างได้ยังไงล่ะ ไอ้นั่นก็อยากรู้ ไอ้นี่ก็บุ๊กมาร์กไว้ แต่ก็ไม่ได้อ่านสักที คอร์สสอนฟรีออนไลน์ก็มีเป็นล้านแปด คิดว่าสักวันจะไปลงเรียน แต่คำว่าสักวันนั้นเนี่ยมันก็ไม่เคยมาถึงสักที เราอยากรู้ทุกเรื่อง และก็โชคดีที่แทบทุกเรื่องก็สามารถค้นหาและก็ศึกษาได้ด้วยตัวเองบนอินเทอร์เน็ต แต่เมื่อการเข้าถึงทุกเรื่องมันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก มันก็กลับกลายเป็นว่าเราไม่มีเวลาพอที่จะเข้าถึงอะไรได้เลย เราอยากรู้ทุกเรื่อง เรามีวิธีที่เราจะเข้าถึงความรู้ทุกเรื่อง แต่เรารู้ทุกเรื่องได้จริงๆหรอ ความอยากที่จะแสดงออกว่ารู้กับความอยากรู้นั้นมันไม่เหมือนกัน ความอยากรู้ไปซะทุกอย่าง ทำให้เมย์นึกถึงหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า The Know It All มันเป็นบันทึกประสบการณ์ของ AJ Jacob เขาเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นี่เองที่พยายามจะอ่าน Encyclopedia Britannica ทั้งชุด ก็ไล่ตั้งแต่ A ถึง Z รวมกันทั้งหมดก็หนาประมาณ 33,000 กว่าหน้า คิดออกมาเป็นจำนวนคำก็ได้ถึง 44 ล้านคำ จริงๆแล้วเนี่ยชื่อของหนังสือที่ชื่อว่า Know It All นั้นเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายที่ดีเท่าไหร่หรอก มันมีความหมายที่ส่อไปทางประชดประชันหน่อยอะ ก็เอาไว้ด่าประเภทคนที่รู้ดีไปซะทุกอย่าง ไม่รู้สักเรื่องได้ไหม แล้วก็คนที่รู้ทุกเรื่องในความหมายแบบ Know It All เนี่ยก็มักจะถูกวาดภาพเป็นคนน่ารำคาญ ถูกมองว่าเป็นคนที่น่ารำคาญ ที่พยายามจะขัดบทสนทนาของชาวบ้านเพื่อที่จะอวดภูมิของตัวเองนั่นเอง ก็มีการศึกษาว่าเมื่ออินเทอร์เน็ตเป็นแหล่งข้อมูลหลักของมนุษย์ พวกเราก็อาจจะรู้สึกอิ่มเอิบไปกับความรู้ที่ได้รับ พวกเราก็จะมีความรู้สึกว่าได้รู้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะไม่ได้รู้อะไรจริงๆเลย และส่วนมาก อินเทอร์เน็ตก็มักจะทำหน้าที่เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อในสิ่งที่เรารู้หรือว่าเชื่ออยู่แล้วมากกว่าที่จะเป็นเครื่องเปิดโลกไปสู่สิ่งที่เรายังไม่รู้ และการได้แสดงออกว่าตัวเองรู้ หรือแสดงออกว่าตัวเองถูก ก็อาจจะทำให้สมองเนี่ยรู้สึกว่าได้รางวัล มันมีบทความหนึ่งที่พูดถึงขนาดที่ว่า มีความคล้ายคลึงในเชิงจิตวิทยาระหว่างการรู้สึกว่าตัวเองถูกกับการติดยา และบทความดังกล่าวก็เสนอว่า คนที่แสดงออกว่าตัวเองรู้บ่อยๆนั้น คือ อาการเสพติดความรู้สึก มันเป็นสุข ใช่หรือไม่ การที่แสดงออกว่าตัวเองรู้บ่อยๆมันคือการเสพติดความรู้สึกเป็นสุข แต่จะยังไงก็เถอะ ความพยายามที่จะรู้ทุกอย่าง กับความพยายามที่จะแสดงให้ชาวบ้านเห็นว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง มันก็มีความแตกต่างกันมากอยู่ ถ้าเรารู้ทุกอย่างไม่ได้ แล้วเราจะรู้อะไรได้บ้างล่ะ ในช่วงปี 1700 ถึง 1900 คนก็เริ่มตระหนักว่า ฐานความรู้ที่กว้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั้น เริ่มใหญ่เกินกว่าที่ใครคนใดคนหนึ่งจะรู้ได้ทุกอย่าง ทุกศาสตร์ แล้วนักปรัชญาชาวฝรั่งเศสก็เลย เสนอว่า การตีพิมพ์ Encyclopedia ในช่วงปี 1751 ถึง 1772 นั้นเนี่ยมันเป็นจุดจบของยุคที่มนุษย์คนใดคนหนึ่งสามารถล่วงรู้ความรู้ได้ทั้งหมด อันนี้คือ ขณะตอนนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ ที่จะสามารถทำให้ฐานความรู้ของมวลมนุษยชาติระเบิดออกมาเป็นพันเท่าทวีได้ คนสมัยนั้นก็ยังตระหนักเลยว่า กูรู้ทุกเรื่องไม่ได้ เห็นไหม นี่คือคำพูดของคนสมัยก่อนนะ แต่จุดร่วมของคนที่ได้ชื่อว่ารู้ทุกเรื่องนั้นก็คือ ถึงแม้ว่าพวกเขา จะไม่รู้ทุกเรื่องจริงๆ แต่พวกเขา ก็จะมีความรู้ในศาสตร์ที่หลากหลายพอ และก็รู้ลึกพอ รู้ลึกมากจนสามารถเห็นจุดร่วมของศาสตร์ต่างๆ และก็เชื่อมโยงกันจนเกิดผลลัพธ์ใหม่ได้ ทีนี้คำถามก็คือว่า แล้วเราควรจะรู้อะไรบ้าง เพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยจะได้เป็นฐานของการเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด หรือคำที่ดีกว่าก็คือ เรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเอง หนึ่งในวิชาที่มีประโยชน์มากที่สุดสำหรับคำตอบนี้ก็คือ การเรียนวิธีเรียน การเรียนวิธีเรียนเพราะความรู้มันมีล้นแล้วอะข้อมูลความรู้มันมีล้นมากเลย เราต้องเรียนวิธีการเรียน เรียนรู้แบบไหนที่เราจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์มากที่สุดได้มากที่สุด ข้อ2เลยก็คือนะนิสัยของคนฉลาดข้อที่2ก็คือ นอกจาก การคิดว่าตัวเองไม่ได้รู้ทุกอย่างแล้วข้อ2ก็คือการไม่ตามกระแสมากจนเกินไป เพราะปัญหาในชีวิตของคนเราส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดมาจากกิเลสทั้งนั้น ความอยากได้อยากมีที่ถูกกระแสสังคมโฆษณา ให้เราเนี่ยอยากได้อยากมี แต่ละคนก็เสียจุดยืนของตัวเองแล้วก็ต้องเดินตามคนอื่นไป นักธุรกิจก็คือ เขาก็ต้องอยากขายสินค้าเนาะจึงต้อง ใช้ทุกวิถีทางเลยในการสร้างกิเลสให้เราอยากได้อยากมีอยากเป็น บางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันต้องมี iPhone รุ่นใหม่ล่าสุดตลอดนะอัปเดตตลอดมีรถหรูขับมีบ้านใหญ่โตคอนโดงามๆและก็อีกหลากหลาย ถ้าหากว่ามันมากเกินไป เกินตัวหรือว่าเกินกำลัง ปัญหามันก็จะตามมา การมีชีวิตที่ซับซ้อนไม่ว่าจะมีบ้านมีรถมีภาระหนี้สินต่างๆถ้าหากว่ายังไม่พร้อมและมันก็เกินตัว สุดท้ายแล้วมันย่อมจะสร้างความเครียดให้กับตัวคุณเอง หรืออาจจะเป็นห่วงทรัพย์สมบัติ ห่วงอยู่ตลอดเวลาในใจเลย ไม่เป็นอันกินอันนอนเดือนนี้จะพอไหมค่างวดรถเนี่ยผ่อนบ้านจะไหวหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่บ้านหลายวันโจรจะมาขึ้นบ้านไหม ต้องติดกล้องวงจรปิดต้องติดกล้องวงจรปิดเพิ่มหรือเปล่า มันส่งผลเสียมากอาจจะทำให้สมาธิในการทำงานลดลง ตรงข้ามกับคนที่อยู่แบบเรียบง่ายจะมีความสงบสุขมากกว่ามีสมาธิในการทำงานที่ดีกว่า แม้แต่คนรวยระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็ยังใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมาก ชีวิตที่เรียบง่ายจะมีความสุขมีสมาธิมากกว่า ไม่มีปัญหารบกวน จึงมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำหรือว่าหน้าที่การงานได้มากกว่าคนที่มีปัญหาชีวิตรอบด้าน เพราะว่าสมองเนี่ย จะถูกใช้กับความคิดในเรื่องต่างๆมากเกินไป จนยากที่จะเพ่งความสนใจไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเต็มที่ นิสัยต่อมาก็คือการห้อมล้อมด้วยคนเก่งๆ การห้อมล้อมตัวเองด้วยคนเก่งๆ สังคมรอบข้างเนี่ยมีส่วนสำคัญกับเรามาก ฉะนั้นถ้าคุณห้อมล้อมด้วยคนเก่งๆแล้วเนี่ยมันก็จะสร้างแรงจูงใจให้คุณได้เรียนรู้ และก็สามารถแลกเปลี่ยนกับคนเก่งๆด้วยกันได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุด นิสัยข้อที่ 4 เรียนรู้จากความผิดพลาด คนเก่งๆเนี่ยก็ผิดพลาดได้ นักธุรกิจหลายคนเคยล้มเหลว เคยเจ๊ง หรือไม่ก็ถึงขั้นล้มละลาย เป็นหนี้เป็นสินมาก่อน แต่เหตุการณ์เหล่านี้ก็ได้ให้บทเรียนกับพวกเขา จนรู้ว่าจะต้องทำยังไง ในอนาคตเพื่อที่จะแก้ไขหรือว่าฉกฉวยโอกาสที่พวกเขาเห็นจากความผิดพลาดนั้น และนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราควรจะทำตาม นิสัยข้อที่ 5 ตัดสินใจอย่างฉลาดและก็รอบคอบ ทุกๆการกระทำจะนำมาสู่ผลที่ตามมาเสมอ และคนเก่งจะเข้าใจเรื่องเหล่านี้ ฉะนั้นพวกเขาจะคิดอย่างรอบคอบว่า ถ้าทำสิ่งนี้แล้วจะนำไปสู่อะไร การตัดสินใจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดี ซึ่งเมื่อต่อยอดไปเรื่อยๆ ก็จะได้รับผลที่ยอดเยี่ยมในที่สุด สิ่งที่เราควรเริ่มทำในวันนี้คือการคิดให้ถี่ถ้วนถึงสิ่งที่เราต้องตัดสินใจว่ามันถูกหรือว่าผิด คุ้มค่าหรือไม่ และมันจะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตได้ยังไง นิสัยข้อที่ 6 สามารถให้เหตุผลต่างๆได้ สิ่งที่เราควรเรียนรู้จากคนเก่งๆก็คือ พวกเขาไม่ได้มีแค่ความสามารถเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาสามารถอธิบายสิ่งต่างๆอย่างเป็นเหตุเป็นผลได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าการเป็นเหตุเป็นผลนี่แหละ ที่ทำให้กระบวนการคิดของเขารอบคอบเป็นระบบเป็นระเบียบจนสามารถสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้มากกว่าคนทั่วๆไป นิสัยสุดท้ายก็คือการใช้สิ่งที่มีอยู่ได้อย่างคุ้มค่าที่สุด คนเก่งๆอาจจะไม่ใช่คนที่มีของหรือว่ามีอุปกรณ์เยอะมากที่สุด แต่มันคือคนที่รู้ว่าสิ่งของรอบตัวเขารวมไปถึงทรัพยากรที่มีอยู่ จะใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดได้ยังไง คนที่รู้ว่าสิ่งของรอบตัว รวมไปถึงทรัพยากรที่มีอยู่ ใช้ยังไงให้คุ้มค่ามากที่สุด จะทำยังไงกับมัน จะทำยังไงกับของที่มีอยู่ ให้สามารถเร้นประสิทธิภาพออกมาให้ได้มากที่สุด หรือสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ยังไง ซึ่งมันก็คงจะดีถ้าเกิดว่าเราเริ่มมองเห็นว่าของที่เรามีอยู่สามารถทำอะไรได้บ้าง ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของเรา